เมนต์นะ โมเมนต์ไปที่ศูนย์
ดึงมาข้างดีแล้วแหละโอเคครับ สามสี่ศูนย์
ครับเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเก้ากับศูนย์ใครจะอยู่บนอยู่ล่าง
คือตอนนี้ชิงดำแล้ว
ชิงดำเลย
มาลุ้นกันว่า
อันไหนจะอยู่บนอยู่ล่างระหว่างเก้ากับศูนย์ ถ้าเก้าไปอยู่ล่างก็เก้าสี่ก็ตัวเต็งแล้วล่ะเพราะว่าหกสี่เรามันตัวดังอยู่แล้ว
ครับ
ตัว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 เก็บแล้ว
ครับ
ทีนี้ถ้าหกสี่มันอั้นเราก็ซื้อเก้าสี่แค่นั้นเองโจทย์ง่ายๆงวดนี้อาจจะเบิ้ลแยกถ้าเบิ้ลไม่มาตรงๆเบิ้ลแยกลักษณะสีบนสีล่างก็ได้แหละเออ
ถ้ามีสามตัวก็พ่วงไปอีกนิดนึง มีลุ้น
มุกใหม่มันมีมันมี
อ่ะ
คือเบิ้ลอาจจะไม่มาตรงอาจจะมาเบิ้ลบนเบิ้ลล่างคือสีบนสีล่างก็ได้ นี่นะหวยวันอาทิตย์จะเป็นลักษณะนี้สามจุด
กรอบ
แต่จะเป็นแต่ผมจะไปเอากรอบไหนไม่รู้แต่ว่า ทุกอย่างมันเชื่อมโยงนะ จะเอากรอบหรือยังไงดีถ้าเอาพุ่งเป้ามันจะห่วงศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ ทุกอย่างเขาจะเชื่อมโยงกันหมดเดี๋ยว โอ้มันได้หมดนะในกรอบนี้สำคัญมากนะ กรอบศูนย์ตัวนี้สำคัญมาก เดี๋ยวนะ
ผมว่าน่ามานะลุง
ถ้าศูนย์พอเดี๋ยวของเขาคำนวณแต่ตัวนั้นมันพ่วงหนึ่งได้กรอบ
มาตรงๆแนวตรง
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้ากลับหวยศูนย์หกอีกอ่ะ
ศูนย์สี่ศูนย์สอง
ศูนย์สี่ศูนย์สองก็อยู่ประมาณนี้ศูนย์สามได้ เบื้องต้นศูนย์อ่ะเด่นอยู่แล้วล่ะ
แต่มางวดนี้ลุงชอบแนวตรงนะ
โอ้ถ้าออกตัวนี้ก็ปราบเซียนนะศูนย์เก้าสี่ก็ถือว่าปราบเซียน
ให้ทุกคน
ควบบนควบล่างนะ ควบบนควบล่างเลยถ้าออกตัวนี้ควบบนควบล่าง
ไม่ต้องไปดูเยอะ
คือถ้าหกสี่ไม่มาก็เก้าสี่มันสำรองไว้หมดแล้วนี่นี่ คือทุกอย่างมันคือการวางแผนกันสำรองไว้หมด มี
เออ มา โชคดีโชคดี นี่ไงได้แล้วนี่ ปล่อยเฮเลยสามตัวตรง
คือจะเน้นไปที่ศูนย์หลักสิบนะตอนนี้ เก้านั่นคือตัวตัวรองแต่ก็เล่นได้ เบื้องต้นก็รูดศูนย์รูดเก้าได้แล้วก็จับเซตว่าจะเอาตัวไหนระหว่างเก้า เก้าอะไรมันดังเราก็ไม่ซื้อ เก้าหนึ่งดังเราก็ไปซื้อเก้าเจ็ดเก้าสี่ เก้าแปดอะไรก็ว่าไปเนาะใช่ไหม เก้าศูนย์ก็ได้ทีนี้แต่ผมตอนนี้ว่าจับประเด็นที่ผมชอบเลขศูนย์ เป็นเลขที่ผมห่วงที่สุด ออกไม่ออกก็ไม่รู้แต่ว่าชอบศูนย์นะ <laughs> ชอบศูนย์มาก ทีนี้การจับประเด็นศูนย์นี่ทุกครั้งที่ศูนย์จะมาในเลขช็อตนี้มันจะมาจะมองได้สามจุดที่ผมมองไว้จุดแรกคือกรอบที่เราเราทำมาอยู่แล้วแหละคือตรงนี้เนาะ ที่มันมีตัววนตัวเก่านี่กรอบเก่าเราจะเขียนไว้ตรงนี้นี่ผมลอกใหม่แล้ว แต่จุดนี้ก็เป็นจุด mark จุดหนึ่งถ้าศูนย์มาก็ใครจะเล่นรอบนี้ก็ได้
กรอบกระชับ
อาจจะคือศูนย์มาผมเบื้องต้นผมเล็งไปที่ศูนย์สี่ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดกับศูนย์สองใช่ไหม นี่คือกรอบนี้เนี่ยศูนย์มานี่สามตัวล่ะ กรอบนี้มาก็ศูนย์มาสามตัว จะเอาออกผ่ากลางก็ได้เจ็ดศูนย์สี่ แล้วหรือเก้าศูนย์สี่ก็ได้นะครับอยู่ตรงนี้คือศูนย์สี่นะเบื้องต้นตัวตัวเด่นมาก จุดนี้คือตัวเด่นมากเพราะพระโคมีสี่ขาสี่เขาสี่ขาอยู่แล้วล่ะ ก็ใส่แหวนอยู่แถวเขาก็อาจจะเด่นชัดอยู่ที่เขา เขามีสองตัวแต่มีสี่เขา ศูนย์สองหรือศูนย์สี่ก็ถือว่าเด่นงวดนี้ถ้าศูนย์มา เพราะว่าของพระโคน่ะเป็นวงกลมอยู่แล้ว นี่ถ้าจะไปเอาหลักร้อยอยู่หลังฉากคือเป็นเจดีย์ก็เจ็ดศูนย์สี่ก็ได้
เดี๋ยวคราวนี้ประเพณีสำคัญก็เกี่ยวกับราชการ
ก็มีหนึ่งกับศูนย์มา มันจะมาแค่ตัวเดียวคงไม่มาสองตัว
เดี๋ยวก็เก้า
อ่าอยู่แค่นั้นเอง เพราะว่าผมเดาว่าศูนย์น่าจะมาตัวหนึ่ง ถ้าเจ็ดน่าจะไปทดเจ็ด เป็นหนึ่งจะมาออกสองตัวศูนย์หนึ่งก็ยากหน่อย แต่ถ้าออกมาก็ออกได้เหมือนกันแต่ว่าตัวทดเขาก็คือศูนย์เจ็ด นี่พระโคก็เป็นศูนย์เก้าศูนย์หกได้อยู่ประมาณแค่นี้เองหัวอยู่ประมาณนี้ ไม่มันคือมันไม่แม่นเสมอไปหรอก
ซื้อฉลาก ครับ
เลขเราอาศัยลูกพุกมากกว่า แม่นไม่แม่น
มาแล้วบึมบึม
ไม่แม่นคือไม่แม่นหรอก ถามว่าแม่นไหมไม่แม่นแต่ว่าเอาพุกนี่เอาพุกอยู่
อันนี้จับสดได้แล้วลุงนะขอบคุณมากเลย
จับสดเลยเพราะว่าชอบสดสดเลยก็ลองลองไปดูเนาะ
เออ
ใครชอบอะไรก็ว่าไปอาจมันอาจจะไม่ออกตัวแดงนะอาจจะออกตัวขาวก็ได้นะดูเอาเด้อ่
ใช ครับก็แล้วแต่คนความชอบ
คือเบื้องต้นรูดสองไอ้รูดศูนย์ไว้เลย
<laughs> รุ่นสองรุ่นสุด
เพราะศูนย์สองหรือเปล่า <laughs> พูดผิดอ่ะ ผมจากตัวเก่าแต่แต่ณชั่วโมงนี้ผมมองไปที่โมเมนต์ที่ศูนย์เพราะเพื่อจะก่อเป็นงวดต่อไปและงวดถัดไปอีกสองงวดซ้อน มองไว้อย่างนี้ผมจะชอบศูนย์นะ
ขอมาลุงจัดให้ครับ
ชอบศูนย์
งวดนี้
ชอบศูนย์นี่คือชอบศูนย์เลย คือรูดได้นะศูนย์นะ รูดศูนย์นะศูนย์ก็มีประมาณเอาเอาสี่เป็นเมนก่อนนะ ส่วนตัวก็ชอบศูนย์สอง แต่ว่าตอนนี้เกี่ยวกับทองคำแท่งน่าจะเอาสี่เนาะ
กันแล้วแต่ลุงนะ
เพราะชอบสี่ เก้าศูนย์สี่เจ็ดศูนย์สี่ ห้าศูนย์สี่อะไรอีกตัวเนาะ เอาสามศูนย์สี่ก็ได้มั้งตัวเราเจดีเนาะเอามาเชื่อมสักหน่อยเนาะ
เจ ดี
เออเอา นะไม่ในโม้แต่คุยให้ฟัง
สามตัวมาแล้วโมเมนต์
เอาแค่นี้
เออจะได้ไม่ตาลาย นี่แหละครับช็อตเด็ดอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ สแคปให้ไว ขอมานี่ลุงจัดให้นะงวดนี้ไม่โกหกกัน
ไม่ไม่ชอบชอบศูนย์น่ะ
อืม
ยังไงศูนย์ก็ต้องมาหลักสิบ รูดศูนย์ได้นะอาจจะไม่ถูกนะ
อืม
ใครชอบสองเก้าศูนย์สองศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าว่าไปรูดไปเลย เอาแบบนี้เลยเนาะ
แล้วตัวแดงๆ